สาม
แน่นปัก
โอ
กลัว
้
สี่ว่ะ
แจ๋วเลย
ระวังนะตะกร้อ
เอาอุทัยหมานเลยครับตัวแรก
ครับผม
โอเค
ปลากระพงชาร์จเหยื่อครับ แต่ไม่โดน
ขอให้ได้
เอาแล้ว
ไปแล้วนู่น
ไหนวะ
ของน้าใจน้าใจ
ปิดเร็วๆลอกไว้นี่หว่า ปิดลอกไว้กระดกอยู่นะ
เฮ้ยกระดกเลย กับเหล้าแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปลาอะไรอ่ะ
น่าน่าจะเป็นกระพงเอ้ยยี่สกแน่เลยอย่างเงี้ย โอ้เป็นคลื่นไปเลยครับ
เนี่ยกำลังอร่อยแตงโมคน
เก็บเก็บเก็บค่อมผมยังยังไม่ค่อมลอดลอดใต้อยู่
ลอดใต้ลอดใต้
โอเคแล้วก็ปล่อยเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้สู้โอ้ยสู้หนักเลย
หนักว่ะ หนัก หนัก หนักมาก
ล้างมาล้างมาล้างมา เดี๋ยวไป
สบายสบาย
นะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ไฮกีมานครับพบเจอกับนายใจ
นี่ครับ
นาวีไนลุงอำนาจ
หลบล่มแล้ว
โอ้มือนี่สมาชิกเข้าหลายครับ
นี่เรามาแคมปิ้ง
พูดรีบๆพูดก็จะเป็นหน้าอุทัยหน้ากวางหน้าเล็ก มือนี่ได้ยินว่าหน้าผมมือกับเขาเพื่อนครับหน้าผมอยู่ข้างในคนครับ ไปลุยเลย นะวินัย เอามาสากกมูเนี่ยเพราะว่าได้ลงเบ็ดอยู่ลุงขนาดเราลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดือน
เดือน
ปี
ปี ปีเก้ ว่าแล้ว
มาแล้ว
โอ้
ว่าแล้วบอกดูให้ดี
เราต้องเอาฮาไว้ก่อนอ่อนแท้
ดูให้ดีโอ้โหสวยจัด
ไม่ได้ดูข้างบนเลย
โอ้สวยจัดเลย action นะแหม
ลุงเขาก็บอก
เอาไม่ปล่อยเดี๋ยวเลยเนาะ
ลุงไม่ ตึง
ไม่พ้นเมื่อกี้
โอเคนะ ชัวร์เออ เออ
ตัดออกเลยดีกว่าวะ
เอา
นั่นเห็นไหม
อะไรเนี่ย
เอาเอาไป
ดีดกลับ
นู่นนู่นครอบนู่น วันนี้มากับน้ำปลาหมึกครับ น้ำปลาหมึกมาเยี่ยมมายามถึงถิ่นเลยวันนี้
สวัสดีครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวครับผม ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคัน
นี่ นี่วันนี้
วันนี้มาตกปลาในกรุงเทพกับน้าใจครับ
<laughs> วันนี้ชวนน้ำปลาหมึก
คนป่าเข้ากรุง
มาหากินข้าวป่า กินข้าวกินปลา หากุ้ง ดักกุ้ง
โอ้ใครจะคิดว่าในกรุงเทพก็มีหมายตกปลาสวยๆหมายตกปลาเด็ดๆอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่
บรรยากาศ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เหมือน ได้กลับบ้าน ได้สัมผัสกับธรรมชาติครับผมเป็นบ่อหมายกึ่งธรรมชาติ
โอ้ลากไม่เข้าเลยของน้าอุทัยเล่นแล้วครับ อย่าแข็งมากเด้อ <laughs> แข็งมากขาดเด้อ มาแล้วเป็นเป็นคลื่นมาแล้วครับ แต่มันไม่รู้ว่าปลาอีหยัง
อะไรเอ่ยอะไร
อะไรเอ่ยอยู่
ไม่ตก เอานะขึ้นแล้วนะ
โดด
โดดพี่โดด
โดด
โดดพี่โดด โดดกูเนี่ยโดด
โดดลุงโดด
<laughs>
อ้าวเฮ้ยเข้าป่าจริงด้วย พอพอพอไอ้โดพอเบรกเบรกเบรก
เข้าแล้ว
หาจุดไปเจอ
กดไปนู่นเลยกด
ตึงไปก่อนตึงไปก่อน
ลุงก็ไปตามสายดิ
ตรงหน้าลุงเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูก ใจเอ๊ะ จะหลุดไม่ใช่อะไร
เสวย
อะไรเอ่ย
ปลาเสวยแง่แง่
บ่สูหยังเลย
อุ้ย
ซุกบ่
ปลาสูตรไง <laughs> ยี่สกใหญ่
เอาปันสายไป
ลูกออกแม่อัน
อ่าสายที่ไปกู
เดี๋ยวหนูจะลงไปตัดป่านั่นแหละ
บอกแล้วในโลกแน่นอนยังวะ พูด
ปันไป สาม
แน่นปัก
กูกลัว้
โอ
สี่ว่ะ
แจ๋วเลย
เอ้า ระวังนะตะก้อ
เอาอุทัยหมานเลยครับตัวแรก
ครับผม
โอเค วันนี้กูต้องขอปลากันแล้วล่ะ
<laughs> ปล่อย โอ้เฮ้ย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 เล่นเฮ้ย ชาร์จ
กระพงกระพงกินแล้ว
ชาร์จแต่ไม่โดนว่ะ อุ้ย ชาร์จ ปลากระพงชาร์จเหยื่อครับ แต่ไม่โดน
ขอให้ได้ขอให้โดน
เอาลองดูครับโหยมีตัวมาชาร์จแล้ว ผมนึกว่าไม่มีตัวแล้ว นะปลาแดงกันเมื่อคืนนี่ตำแซ่บอยู่ เออ เอาแล้ว
เข้าทางนี้ได้ทางนี้ได้สองทางเลยนะ ให้มันมาถึงก่อน แต่เครื่องเข้านี่ เข้าแค่ตรงนี้นะไม่ต้องเข้าไปโน่นนะ
มาอีกแล้ว สวายครับลุงกำลัง
รวมบั่ม ตักแล้วแต่ยอดสุดว่าหัวเพื่อปุ่นต้องจะล้าง
นะแต้มแรกของเรามาแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยใส่ ใส่โล ตัวแค่นี้แหละ ไป นี่แหละงึงงักงึงงัก เสิร์ฟ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
เด็กเสิร์ฟนี่มันเป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs>
ส้มตำครับ ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆครับผม มันมานครับ
เฮ้ยกินแล้วก็มันมาดิ
มันมานด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวบานแล้วไอ้
อ๋อลูกค้าโทรหาเมื่อกี้เนี่ยเลย เอา เที่ยงแล้ว ปลาไม่ได้ครับ ปลาไม่ได้ก็หากินอย่างเดียวแหละแล้วอะ
อ่า มา
กับข้าว
ถอดถุงเท้าก่อนวะเปียก มาบ่อนี้ที่ไรกูเปียกอยู่คนเดียวทุกทีเลย
ข้าวไหม
ปิดได้ วันหลังลุงก็ใส่ชุดว่ายน้ำมาดิ
เออ
เฮ้ยของลุงไม่อยากครับ พอเอามาผืนเดียวอันนั้นแหละ
ว่าเดี๋ยวกับแก้มเขาเนาะอันนี้ลุงเราพอกินเนื้อ
โอ้อร่อย ต้องหมด
ต้มไก่
ปลาพี่น้อง
เข้ามาไง
สมุนไพรลอยละล่องเลย
ไอ้
ไม่มีเลย
ไปหาที่นี่วะที่วางแก้ววะ
ได้หรอ
แก้ววางขวด
ได้หรอ มันจะลำบากเกินไปเปล่า
ไปแล้วนู่น
ใครวะ
ของน้าใจน้าใจ
ปิดเร็วๆลอกไว้นี่หว่า ปิดลอกไว้กระดกอยู่นะ
เฮ้ยกระดกเลย
บอกแล้วมันจะเข้าอีกตอนกินข้าว แล้วมึงไม่เปิดนะเรา
เปิดเดือด
เหรอ หนืดจัดอะสิ เอ้าต้องของลุงทำไมหย่อนเป็นไอ้นั่นเลยนะ
เออ
มันไม่ใช่แล้ว
ปลาปลา
โอ้หลอก
เอ้ยไปผ่านกันแล้ว
หลอกไม่มีเสียงด้วยอ้าวเรียบร้อยเข้าไปแล้วทุนจม
เข้าแล้ว เข้าทุนไปแล้ว
เอาไปพักไอ้สวิงไปไหนวะ ทุนจมไปแล้วโอ้ย
ดีๆนะ
เออมันอยู่ตรงนั้นแน่หนู
ข้างว่างทิ้งเลยนะ
เฮ้ยคันคันนี้ก็กินแล้วเนี่ย ของนาย ของลุงเนี่ย เอาอุทัย มาเจ้ามาเอานี่มาเดี๋ยวให้ผมเอาเอากล้อง ยืนเก็บนี่ก็ได้ เอากล้อง ออกยังออกมาแล้ว ปลายัง ไหวอีกแล้วเหรอ
ฉลามน้ำจืด
รอบที่แล้วก็ มุ้ง รอบนี้ก็ เบ็ดกระพง <laughs> ผ่านมาหมด
เอาเอาไอ้นั่นมาเอา โยนครีมให้หน่อยดิ กดเบ็ดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วก่อน ขับรถน้องไป น้อง
อันนั้นก็ ปลดเบ็ดกระพงขึ้นมาให้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวปลดหมดแหละ
ล็อกแล้วก็โยนมันขึ้นไปนู่นโอ้โหฟ้าก็ร้อง
ผมมา
ผมพันกันอยู่
สวนก็ไม่ไม่ได้
ปลดตะกร้อเลยเด้อ
ปลดเลยปลดหมดนั่นแหละ
ดูแล
อ่ะตัวนี้ก็คงต้องปล่อยอีกเหมือนเดิม
แตก
เอาไหมเนี่ยพี่หนึ่งเนี่ย
เอาไปดิเก็บไว้
เอาเอานะโอ้ไม่ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง
มันนั้นมันเล็ก ตัวก่อนมันเล็ก เก็บไว้หมด
โอเคเราจะเก็บไว้ให้พี่หนึ่งครับ
พูดสวนแม่งไปให้กำแพงกระจายไปยันนู่นเลย
ไปแล้วลุง
นั่นน่ะลุงของลุง
ลุง ไปแล้วสายตึง
กินแล้วกินแล้ว
นี่
ดึงแล้ว
นี่
ดึง โดดแล้วนะ
โอ้ขึ้นน้ำบึ้มเลย
เอา
<laughs>
ทำไมมันไม่ลากเลยแล้ว
ปึ๊บอึ๊บ
อ่าดู เรียบร้อย
อันไหน
ไปไหนล่ะ
หายแล้ว
แตงโมอ่ะ
นี่เลยแล้วกู
หมา
ทำไมอยู่นั่นแหละ ไปไหนอ่ะ
มันลำบาก
อ๋ออ๋อมันขึ้นไม่ได้เหรอ โอ้ยงั้นงั้นมานี่เลยลุง
ไม่ไปแล้วไม่ทันแล้ว
มันขึ้นได้เหรอ
เฮ้ย เมียมึงเริ่มจะตีแตงแล้วน่ะมันหยิบหมอนแล้วเว้ยเหี้ยแล้ว
เฮ้ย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  ของใหญ่ไว้เอา เอาของใหญ่อยู่พุ่นอ่ะขึ้นไปขึ้นเลย
โดดไม่โดดโดดไม่โดดลุง
ลงน้ำอีกแล้วลุง ไปแล้วนุ่นไปแล้วนุ่น
โอ้โหพันโกงแล้ว
ลุยไปนู่นแล้วลุง
ไหวปะเนี่ย นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยปลากระพงเล่นเบ็ดลุงแล้วนู่น ทุ่นลุงก็เพิ่มเลย
แล้วมึงเก็บช้อนกันหมดนะ
แล้วก็ ลุ้นไปสิ อะไรคะ
อ้วไว้ให้สักอัน
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งกินแตงโมกับไอ้กับเหล้าแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
น่าน่าจะเป็นกระพงไอ้ยี่สกแน่อะไรอย่างเงี้ย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้เป็นคลื่นไปเลยครับ
เฮียกำลังอร่อยแตงโมคนนี้
เก็บเก็บเก็บคอมผมยังยังไม่คอมลอดลอดใต้อยู่
ลอดใต้ลอดใต้
ตกเลยเนาะ
กระพงเหรอ
<laughs> คิดเข้าข้างตัวเองไปก่อนนะลุงว่า
ผมว่า
โหมันมันสู้มากลุงเฮียลุง เฮียจะลุง
ผมว่า ไม่กลัวจะพันไหวไอ้นั่น
มีพัน
เมื่อกี้มันขึ้นไปนี่
นั่นแน่ไอ้ที่เรื่องเยอะไอ้ใครดูว่าถึงถึงตีน้ำสะบัดเลย
สวายว่ะดูแล้วอ่ะ
หรือว่าลุงต้องลงน้ำไปตักเอาตรงนั้นเลย
ถวาย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นให้มันเข้าเข้าดูนี่
จัว
โหปิดเบรกอัดเลยดิ
สอนรอเลย สอนรอเลย
สวายใหญ่
สวาย บิ๊ก
โอ้บิ๊กหวาย
ยกเลยยกเลย
โอ้โห
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
อือ
สมกับคันเลย
อือ
คาถาอะไรทีนี้
บักเอฟ
ลุงนั่งถ่าย จับตัวถ่ายเท่ๆแล้ว
กินทีแรกเหมือนปลาเล็กกระตุกกระตุก
ไม่ภูมิ
ไม่ยอมลาก
ไม่ภูมิใจเลยนะที่ใต้ตัวเนี่ย
เออนะ
นั่นไงนั่นไงมัน
เอาไง
ดีดปากเลยมันไง
ว่าไงมัน
พูดมากจริง
พอบอกมันภูมิใจมันจะสวมเข้าให้อะ
เดี๋ยวอันนี้ถ่ายรูปนะเมื่อกี้วิดีโอ
เอาอย่างนั้น เมื่อยป่ะ
หนึ่งสองสาม
พอมั่ง
อ่าตัวใหญ่ๆหน่อยเต็มจอ
เขาคาบ ดอกไม้อยู่
ให้จะจัดให้
พอไปเบิ้งเลยลุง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 
กูใช้ตังเป็น
ลุงไอหย่อนแล้วหย่อนแล้วลุงดีจีหย่อนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วสวายอีกแล้ว
ลุงไม่ได้วิ่งฟรีแล้วรอบนี้
ลุงลุง
นี่เดินนิ่มแล้ว
ไปแล้วลุง
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหหลองลั่น
เดินอย่างนิ่มเลยอ่ะ
ค่อยๆไหลแป๊ะแป๊ะแป๊ะออกไปแล้วก็ดึงจวบเลย
ยี่สกก็ยังดีนะไม่ได้พงอ่ะ
อ๋อทุกเป็นกระพงจริงวะ
ไม่ใช่ฮะ <laughs> สวายเหมือนเดิมไหน
สบาย
โอ้ปลาเขารอเท่แล้วก็ปล่อยเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้สู้โอ้ยสู้หนักเลย
หนักว่ะ หนักหนัก หนักมาก
ล้างมาล้างมาล้างมา เดี๋ยวไป
ปล่อยมันข้ามไปแล้วลุงก็ไปตักฝั่งนู้นเลย
ล้างมา ไปนู่นเลยดึงไปจูงไปนู่นเลยลุง
ไปที่เดิม
จูงไปที่เดิมเลยดีกว่า จูงไปด้วย จูงไปด้วย
น้ำส้มตำหนูนั่นน่ะ
โอ้ยมึงเก็บผัวมึงด้วยเนี่ยผัวมึงติงตองมึง
<laughs>
เนี่ยพ่อย มึงเก็บผัวมึงดิ
แล้วปิ๋วไม่เอาหนีกันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
ไปเก็บให้แกหน่อย
มางี้มางี้อย่าเข้าป่า
จูงมันมา
นู่นโอ้โหน้ำนูนไปโน่น
นั่นแหละ
สงสัยโดนไปแล้วล่ะอุทัยเอ้ย
โอ้โหเบ็ดผมแน่เลย
เอาเฮ้ยมันเข้าป่าว่ะ เฮ้ยมันเข้าป่าจริงๆนะ
ตึงเลยน่ะ
เข้าป่าแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ออกมายัง
ออกมาแล้วออกมา ออกแล้ว มานี่ละ ถวาย เฮ้ย เรื่องต้อย เรื่องต่อยเลย โอ้โห
แต่ละตัว
ลงไป
ปล่อยตัวเล็กได้
มามามา
ตัวที่สองที่สามสี่ตัว
เอาเข้ามาด้วย
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกตัวเลยครับ
ใช่
โอ้เกี่ยวสองขอเลย
สองตัวเลยใช่ไหม ติดค้างด้วย
ติดคางติดปาก
โอเค
ตัวนี้สวยสวยกว่าสองตัวนั่นอีก
อืม
ใช่
อีนั้นให้หนึ่งไป อันนี้เราเอา
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอาล่ามไว้ก่อน
ได้ว่ะไซส์ หกถึงเจ็ดอ่ะ ขี้เกียจจับ เอางี้ก็แล้วกัน
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
ดูตามตะแกรงเอ้ยดูอย่างเงี้ยเราจับมัน
เออ
อืม
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้ยวัน
ใครอยากงัดเหนื่อยๆอยากเล่นหนักๆนี้ก็มาได้ครับบ่อตกปลาน็อตแอนนิวครับ
วันนี้วันนี้
นิมิตใหม่สามสิบหกครับผม
วันนี้เรางัดเหนื่อย เอา ข้อที่เปิดประมาณกัน
ตืดตืดตืดมีบ่อมีบ่อ
โอ้ได้อยู่ไอ้เนี่ย
ได้อยู่ปลาบูอะดิโอ้โห ปลาบูเข้า
แล้วก็กูครับ ไม่รู้เว้ย
เออ
ใส่มา ใส่งามไส้นี่มันเข้าแล้วก็จบแล้วล่ะ
อืม นี่ครับ ปลาบูเข้า กุ้งได้นิดหน่อยครับไปหลังที่สองครับ มาดูผลงานรวมครับ ได้เวลาของเราแล้ว
แปดครับมึงบ่หมาน
นามีได้ลากขึ้นมากป่า
กุ้งกุ้งไม่ได้เรื่อง
ลากเลยวะ
โอ้ โหแข็งเลยตัวนี้
เราไม่เอา
คุณเอาตัวไหนกลับ
เราเอาไอ้ตัวสุดท้ายแหละ ตัวสุดท้ายก็คือกระพง กระพง
เอาตายเลยเหรอ
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ตายก็ให้หนึ่งไป
เอา
เพราะว่าเราเราตั้งใจให้เขาอยู่แล้ว
วางสยาเลย
มาที่ลูกมามา วนหางเลยลูกวนหาง วนหาง วนหางที่ลูก ยกไม่ขึ้นว่ะ
ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
สาม สามบิ๊ก อันนี้ใหญ่สุดละ
นี่แหละ
โอ้โห
นี่ โอเค สีสวย โอ้ยนั่น
เทออกไหมไอ้ไอ้นั่นเอาออกไหม
นี่
นะ เอาออกจาก
ปลายี่สกกับเทออกจากไอ้นั่นเลย
เอาออกจาก
เลี้ยงเลยทั้งนั้นนะ
เราจะเอาออกจากขมองมัน
<laughs>
โอ้
โอ้
ใส่ใหญ่
ตัวนั้นอ้วนดีจังเลยอ่ะอ้วนเอ้ยมันก็อ้วนทั้งคู่นี่หว่า
ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่เอาอวบกว่า
แต่ตัวนี้อ้วนกว่าอีก
อวบอวบ
<laughs> ตัวนี้อ้วนกว่าอีก
นี่น้ำปลาหมึกได้ไซส์เท่ากับตัวของผมเลยมั้งทีนี้
เออพอกัน
ชอบจริงครับ
เอาเลี้ยงเลี้ยงสวย
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ของ อุทัยไอ้ตัวนี้ของวินัย มั้ง
ไม่ใช
ว้า
่
ว้าว บันนินก็แข็งกระแด
ได้แล้ว
โอเครัวๆ
โอเค
สวดยวด
เรียบร้อย
ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
เอา
ท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณ เอฟ ซี หากินหมานขอบคุณที่รับชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ
กับผลงานของเราวันนี้ ห้าแต้มใหญ่ๆครับ ไอ้นี้คงไม่นับแล้ว <laughs> ห้าแต้มใหญ่ๆงัดสนุกสนุกวันนี้เรามากินข้าวป่ากันที่บ่อนิมิตใหม่สามสิบหกครับ ขอบคุณ ที่ติดตามพวกเรามาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ ขอหนึ่งคนละหนึ่งกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆสุขสมหวังทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เต็มทีม เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเครื่องนะลุงไม่มาด้วยนะนี่อย่างนั้นนะ
เดี๋ยวที่สองอาทิตย์สิลงเมื่อบาท
เอาเอาเอาไปเลยเอาเลยเอาไปเลย
ไม่เป็นไรลุงเอานี้เลย
กุ้งพอไหม
พอพอกุ้งพอ